สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับ Roblox กันอีกครั้งนะครับ นี่ก็จะเป็นการอัด part ที่สองนะครับของการ เดินทางในทวีปแอนตาร์กติกานะครับผม ก็ เริ่มกันเลยก็แล้วกันครับผม อย่างแรกก็เตรียมตัวนะฮะ มี Energy Bar มี flare ส่วนน้ำก็ไปดื่มสักหน่อยอ่า แล้วก็ไปเติมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ต่อจากคราวที่แล้วคือแคมป์ที่สองนะครับ ใช่ไหมใช่แคมป์ที่สอง ก็จะมุ่งหน้าสู่แคมป์ที่สามนะครับตอนนี้ก็แบบ อันตรายฮะเพราะว่านั่นไงมันมาแล้ว ใช่ไหม มีควันขึ้นนะฮะ โอเคเราก็รีบไปดีกว่าครับผม เพื่อที่จะ ไม่ไม่ต้องเจอกับหิมะถล่มนะครับ ก็พยายาม ขอบไว้นะครับ ตรงจุดจุดนี้จะเป็นจุดที่สามารถที่จะหลบกับหิมะถล่มได้นะครับ จุดสีฟ้าๆเนี่ยแหละครับ จริงๆเกมมันก็เก่าแล้วล่ะคนก็น่าจะแบบ รู้ทริคกันเยอะแล้วนะครับ มันก็ ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องใหม่เท่าไหร่นะฮะ เดินไปเรื่อยๆครับหวังว่าจะทันนะฮะ หวังว่าจะไม่ถล่มตอนนี้นะครับ รีบขึ้นรีบขึ้นครับโอเคน่าจะน่าน่าจะรอดแล้วนะฮะ ตอนนี้เราสู่อะไรเนี่ย Small and Dangerous Ice Fall นะฮะ มีเอ่อดนตรีนิดหน่อยนะฮะอาจจะ ซ้อนกันนะครับ ผมเองก็เปิดเปิดดนตรีนอกไว้ก็ไม่รู้ว่าเสียงมันจะซ้อนแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่ work จริงๆแล้วเดี๋ยวค่อยอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย <laughs> เล่นใหม่อีกทีจริงๆผมเองก็คงจะไม่จะไม่ได้เล่นแค่รอบเดียวหรอกครับเพราะว่าก็ ก็จะเล่นแบบอ่าทีเดียวผ่านด้วยซ้ำนะครับ แต่นี่ก็แบบทดลองอัดทิ้งไว้เล่นๆฮะเป็นการทดสอบระบบด้วยนะครับ ตอนไหนๆก็อัดแล้วก็คงเอาลงแหละครับเพราะว่า เสียดายนะครับถ้าจะต้องแบบลบมันทิ้งนะฮะ ผมก็เก็บไว้ดูคนเดียวก็ได้ไว้แบบตอนแก่เงี้ยฮะอายุหกสิบเจ็ดสิบ <laughs> จะได้แบบ กลับมาย้อนดูว่าเออตอนที่เราแบบยัง ยัง เด็กอยู่เนี่ยเราแบบ เราผ่านอะไรมาบ้างนะครับเนี่ยเราใช้ชีวิตยังไงเราแบบ เออมีความสุขในตอนนั้นยังไงนะฮะ ก็เลยเป็นสิ่งที่แบบมามาทำอะไรอย่างนี้ไว้นะครับ ว่าแบบ เอออยากจะเก็บเป็นความทรงจำเอาไว้แบบดูตอนแก่นะครับ เพราะอย่างที่เออผมเคย น่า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 จะพิมพ์เอาไว้ตอนอธิบายตัวเองนะครับ ว่าแบบ เป็นก็เคยเล่นเกมเก่าๆมาเยอะนะครับ ทั้งแบบ Point Blank ทั้งเอ่อ Maple Story แบบเซิร์ฟไทย ทั้งโยกังสมัยก่อนนะครับ แต่คือพอแบบ ในปัจจุบันเกมมันปิดตัวลงไปครับ <coughs> ทุกอย่างคือมันหายไปหมดเลยฮะ ความทรงจำต่างๆเหล่านั้นนะครับ ผมก็เลยแบบ เสียดายนะฮะ ก็เลยแบบ มันแบบมันไม่มีรูปเลยเลยที่แบบความทรงจำที่มันจะเหลืออยู่อะครับ ผมก็เลยแบบ เอ่อ มามาอัดความทรงจำ เก็บไว้ทีหลังอีกทีนะครับ ตอนนี้นะฮะ ก็ถือว่ายังยังโชคดีที่แบบยังมี เอ่อยังมีใจที่จะเล่นเกมนะฮะ <laughs> นะครับ ก็แบบเป็นการย้อนวันวานวัยเด็กไปด้วยไปด้วยนะครับ ก็มุ่งหน้าต่อไปฮะ ปึ๊บเฮ้ย อันนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ ง่ายๆฮะ ก็ลมแรงนะครับ ก็พยายามชิดขวาเอาไว้ครับ มันจะดันเราทางด้านซ้ายนะฮะ ชิดขวาเอาไว้ โอ้ จริงๆผมคงต้อง อัดเข้าหน้าคงต้องติดเพลงครับ เพราะว่า จริงๆเพลงประกอบเขาก็ดีนะครับ เพียงแต่ว่าแบบ นานๆอาจจะมาทีนิดนึงนะฮะ มันก็เลยแบบ อาจจะเหงาไปหน่อยระหว่างทาง มันมีวิธีติดปิดเพลงไหมอ่ะ ไม่รู้ว่าวิธี นี่มันเป็นออเทอร์อ่ะ มันไม่น่าใช่ Photo Mode อ๋อ นี่ปิดเพลงอยู่นี่ โอเคนะครับ <laughs> กว่าจะรู้วิธีการปิดเพลง นะฮะ เริ่มมืดแล้วครับ เรามีไฟฉายอยู่ อย่างที่บอกไปคราวที่แล้วน่าจะพูดไปแล้วนะครับ ว่าไอ้ไฟฉายยาอะไรพวกเนี้ยผมเอาไว้สำหรับ ลงโหมด hard นะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีนี่คือผมไม่เก่งพอที่จะผ่านนะ พูดพูดได้พูดได้ดังนี้นะฮะว่าแบบไม่เก่งพอจริงๆที่จะผ่าน เอ่อ เดี๋ยวผมผมมีชุดที่ได้จากโหมด hard นะครับ น่าจะเป็นชุดนี้นะฮะชุดที่ได้จากโหมด hard ชุดไหนวะนี่นะครับ Complete Hard Mode นี่ครับ เป็นชุดที่แบบโอ้โหอลังการนะฮะ แต่ว่าก็ต้องด้วยความที่ไม่เก่งพอก็เลยแบบต้องลงทุนนิดนึงฮะ เติมหรืออะไรพวกนี้นะครับ Roblox มันเหลือด้วย เอ้ย Robux Robux มันเหลือด้วยนะครับ ก็เลยแบบ จัดมาฮะ เพื่อที่จะแบบ ให้แบบ ลุยโหมด hard ได้ง่ายๆหน่อยนะฮะ นี่ก็สวยงามฮะ ก็แบบสว่าง ลองลองปิดไฟฉายดูนะครับ อ๋อ มันมันสว่างอยู่แล้วนี่ จากหมวกใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด Helmet light on light off ก็จะมีการเรืองแสงนะครับ สวยงามฮะ แล้วก็เดินหน้าต่อฮะ อันนี้ก็ กระโดด ขึ้นไป ไปตามทางเรื่อยๆนะคะ นะฮะ ตรงจุดนี้ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับ ไปตามทางไปตามทาง นี่ก็เป็นการ ลงภูเขาไปเรื่อยๆครับ ลงภูเขาไปค่อยๆค่อยๆเลาะไปนะฮะ เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงนะฮะ ค่อยๆเลาะไป อ่า มาแล้วมาแล้ว พอแหบนิดนึงนะครับ เพราะว่าแบบไม่ไม่ค่อยสบายนะครับผม แล้วก็ ผมมีชุดไอ้นี่ด้วยฮะ ไหนว่า อ่า เป็น เป็นชุดของคริสต์มาสนะฮะ เสียดายที่แบบตอนช่วงฮาโลวีนผมดันไม่ทันนะฮะ นี่ก็เป็นชุดเอลฟ์แบบ คริสต์มาสนะฮะ เทศกาล ที่ได้มาฟรีนะครับ ก็สวยงามนะฮะ เป็นอีเวนต์เก่านะครับ จริงๆยาเนี่ย ถ้าแบบ ถ้ามีหน่วย Rescue เนี่ย เอส แอนด์ อาร์ เนี่ย มันมันไม่จำเป็นต้องใช้ยาก็ได้นะครับ แต่เผอิญไอตอนที่ผมเล่นอ่ะ มันดันไม่มีฮะ ผมไม่เลยต้องแบบต้องซื้อยามาเพื่อแบบ เพราะมันอีกอีกนิดเดียวอะฮะ ผมแบบ ใกล้จะผ่านแล้ว แต่ว่าเลือดก็สาหัสเหมือนกัน ผมก็เลยแบบ ต้องจำใจซื้อยานะครับ พอไม่งั้นไม่ผ่านนะฮะ มันมันยากจริงๆครับโหมด hard สำหรับแบบสำหรับผมอะนะ โอเคกลับไป ชุด โหมด hard เหมือนเดิมฮะ อันนี้ก็สวยนะครับ ชุดแบบผ่าน ยี่สิบห้า รอบเนี่ยฮะ แต่แบบ มันมันจะไม่มีปีกนะ แต่มันก็มีแบบเรืองแสงด้านหลังนะฮะ แต่ผมเก็บไปใช้ มันก็จะมีแบบเรืองแสงด้านหลังเหมือนกันนะฮะ ก็สวยงามนะฮะ ครบ ยี่สิบห้า ชุดสีเงินเงิน ไม่มีปีกนะฮะชุดนี้ มันก็ดีไปอีกแบบเพราะมันไม่ค่อยบังจอนะครับ โอเคเรามาถึงจุดอีกจุดหนึ่งที่ผมให้เป็นยากยากเป็นอันดับต้นๆของเกมเลยนะครับ ก็คือจุดนี้นะฮะ จุดตรงบันไดเชือกนะครับ เป็นจุดที่เอ่อมือใหม่เนี่ยจะพลาดกันเยอะฮะ นะครับ ต้องค่อยๆลงครับ ผมรู้ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นบันไดเชือกไปนะฮะ โอเคลงมาพอดีเช้าพอดีด้วย ค่อยๆเดินฮะค่อยๆเดิน พยายามอยู่ center ไว้ ผมบอกตัวเองนะ <laughs> พยายามบอกตัวเองให้แบบ อยู่อยู่ center เอาไว้ ฮึบไว้ฮึบไว้ นิดเดียวอีกนิดเดียวค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไปโอเคถึงแล้วฮะ ต่อมาก็ ลงเลยก็ได้มั้งนะฮะหรือเปล่า อ้อมอ้อมอ้อมนิดนึงฮะ ลงมาตรงนี้ กลัวกระโดดพลาดนะฮะ นี่ก็น่าจะเดินเดินไปได้เลย โหเร็วไปนิดนึงฮะเมื่อกี้ กระโดดนิดนึงฮะโอเคมาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ลงได้เลยนะฮะ นี่ก็เพื่อความชัวร์นิดนึง โอเคตรงนี้ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องโดดนะน่าจะลงได้เลยโอเค หามุมดีๆฮะเป็นจุดที่ยากนะครับทีนี้ โอเคแล้วก็ไปยาวฮะ ตรงจุดเนี้ยตอนนี้ผมเล่นโหมด hard แต่มันจะยากสุดๆเลยครับผมก็เลยแบบ ไปเจอวิธีโกงมานะครับจาก คนที่เขาเล่นไว้ก่อนเนี่ยแหละ <laughs> ก็คือปกติเราต้องลงไปทางตามทางอย่างนี้ใช่ไหมครับเขามาตรงนี้เลยฮะ นี่เลยฮะเขามาตามทางอย่างนี้เลยครับ เขาก็ค่อยๆแบบ ปล่อยตัวลงไปนะฮะ ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะพลาด โอ้ผมพลาดนะฮะ โอเคโอเคแต่น่าจะประมาณนี้ฮะแล้วเขาก็ลงไปตรงนี้ฮะในโหมด hard อันนี้ผมเล่นพลาดนิดนึงฮะเพราะผมใจร้อนต้องอาจจะต้องแบบ ข้ามไปด้านบนอีกนิดนึงครับ แล้วก็ตรงยาว ช่วยได้เยอะเลยครับในโหมด hard เพราะโหมด hard เนี่ยผมจะมาตายตรงนี้แหละครับ โอเคกินยานะฮะ เรามีก็ขอโกงนิดนึงฮะ ดื่มน้ำนิดนึงครับใกล้ถึงจุด พักแล้วครับ โอเคเรามาถึงแคมป์สามแล้วครับผม ก็แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาต่อนะครับ อย่างที่บอกครับผมก็ลงลงอย่างนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยแบบ ลุยยาวตั้งแต่แคมป์หนึ่งจนถึงสุดท้ายนะฮะ อีกทีหนึ่งนะครับว่าผมก็คงแบบ อย่างที่บอกครับคงไม่ได้เล่นแค่รอบเดียวเอ๊ะมีคนตามมา หรือเปล่าเหมือนจะมาทางเดียวกันกับผม ตอนนี้ฮะมันมาทางเดียวกันผมเพราะว่าเขาโผล่มาตรงนี้ นะฮะโอเคก็ประมาณนี้ครับผมแล้วเจอเจอกันใหม่นะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่เอ่อ หลงมาดูจนถึงตอนนี้ก็ขอบคุณด้วยครับผมเอ้ยนี่เขาเป็นแบบ เอ็กเพิร์ตนะฮะยี่สิบเอ็ดรอบนะครับผม ถือว่าแบบโอ้โหผู้เชี่ยวชาญนะฮะ ผมก็ยี่สิบห้ารอบก็มากกว่าเขาสี่รอบนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมเราเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม